สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jack Hammer ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook และ ไอ จี กันก่อนเลยนะครับ คลิปนี้จะมารีวิว Sting AEW Unmatched Series สอง เป็น Sting ตอนเดบิวต์กับ AEW ในศึก Dynamite วันที่ สอง ธันวาคม สองพันยี่สิบ มาในชุดเสื้อคลุมพร้อมกับไม้เบสบอล เป็นอาวุธประจำตัวของ Sting นะครับ ข้อมูลคร่าวๆของ Sting ก็จะเกิดวันที่ ยี่สิบ มีนาคม หนึ่งเก้าห้าเก้า ปัจจุบันอายุ หกสิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม ถ้าไม่ตายจะเป็น Scorpion Deathlock กับ Scorpion Death Drop นะครับ ตัวกล่องของ AEW ดีไซน์จะเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ ต่างกันแค่สี โดยกล่องของ AEW Unmatched Series สอง เนี่ยจะเป็นสีดำๆตัดด้วยสีฟ้า ด้านหน้าจะมีรูปนักมวยปล้ำและเห็นตัวฟิกเกอร์ข้างใน ส่วนด้านขวาจะเป็นโลโก้ AEW และด้านซ้ายก็เหมือนกันครับ โดยข้างล่างนี้ก็จะบอกชื่อนักมวยปล้ำแล้วก็ซีรีส์แล้วก็รุ่นของฟิกเกอร์ครับ ส่วนด้านบนกับด้านล่างก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ จะบอกพวกรายละเอียดซึ่งไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับ ไปที่ด้านหลัง ด้านหลังจะมีรูปพร้อมลายเซ็น แล้วก็บอกรายละเอียดของฟิกเกอร์ว่าอยู่ในช่วงเวลาไหน ถัดลงมาก็จะเป็นฟิกเกอร์ตัวอื่นๆในซีรีส์นี้นะครับ มาถึงภายในตัวกล่องนะครับ แพ็คนี้ผมได้ทำการแกะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนการแกะผมจะทำคลิปแยกไว้อีกคลิปนึงนะครับ เผื่อคนที่ยังไม่เคยแกะกล่องของ AEW หรือเคยแกะแล้วกล่องเสียกล่องพังอะไรขึ้นมา ก็ลองไปดูกันนะครับ โดยในแพ็คก็จะมีไม้เบสบอลนะครับ อาวุธประจำตัวของสติง มือกำหมัดหนึ่งคู่ครับ เสื้อคลุมยางของสติงครับ มีฉลุลายด้วยนะครับ แล้วก็ขอบเป็นทองทองข้างหลังเป็นโลโก้แมงป่องครับ โดยเสื้อยางของ AEW เนี่ยคือจะนิ่มมากเลยนะครับ นิ่มกว่าของ WWE ซึ่งบางตัวเนี่ยจะสามารถแบบว่าขยับจัดท่าได้ด้วย ถ้าเกิดเทียบกับของ WWE แล้ว ดับเบิลยู อี จะแข็งกว่านะครับ และจะไม่สามารถขยับท่าทางอะไรได้เลย จะแข็งมากครับ โดยผมไม่อยากจะถอดออกมาเลยนะครับ เพราะว่ามันใส่ยากมากครับ โดยบางตัวเนี่ยของ AEW เนี่ยจะสามารถที่จะขยับท่าทางได้เลยนะครับ กับพวกเสื้อคลุมพวกเนี้ยครับ ดูอย่าง Darby Allin นะครับ เนี่ยครับ จะสามารถขยับแขนขยับจัดท่าได้อยู่พอสมควรนะ ถึงแม้จะไม่มากก็ตามนะครับ ท้ายก็ตัวฟิกเกอร์นะครับ อันนี้เป็นตอนถอดเสื้อคลุม ในส่วนของตัวฟิกเกอร์ AEW ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าจะให้เทียบกับของ WWE เนี่ยต้องเทียบกับตัว Ultimate Edition ที่จุดขยับจะพอๆกันนะครับ ต่างกันแค่ของแถมที่ได้มาในแพ็ค เริ่มกันที่หัวก่อนเลยนะครับ โดยหัวของ AEW ตัวเนี้ยมันจะแปลกมากครับ ต่างจากฟิกเกอร์ตัวอื่นๆ ไม่รู้ว่าของ AEW เนี่ยเป็นมานานหรือยังนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งจะมาได้จับไม่กี่ตัวเนี่ย โดยจะสามารถหมุนได้ปกติเหมือนกับของฟิกเกอร์ตัวอื่นทั่วไปครับ แต่ว่าการเงยหัวเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับการที่เราสามารถปรับได้เป็นทีละ step step นะครับ เหมือนกับการกดพัดลมครับ มันเป็นล็อกๆของมันนะครับ เป็นเฟืองๆอะครับ ทำให้หัวมันไม่ตกเหมือนกับจอยแบบเดิมนะครับ อย่างเช่นตัวผมมีตัว The Rock เนี่ย บางทีผมต้องการที่จะปรับหัวให้มันขึ้นไปเนี่ย บางทีมันจะตกลงมาง่ายมากเลยครับ หัวมันจะดอกแดกหน่อยครับ โดยจอยของสติงเนี่ยจะเป็นแบบเป็นล็อกๆ เป็น step step ทำให้มันหัวมันไม่ตกลงมา การเงยหน้าก็เลยจะดีกว่าแบบเดิมนะครับ ส่วนดีไซน์ก็จะเป็นหน้าสติงในวัย หกสิบ กว่าๆแล้วนะครับ โดยตัวจริงแกผมก็เริ่มบางแล้วนะครับ โดยยัง paint หน้าเป็นสีขาวดำอยู่นะครับ เหมือนสมัยอยู่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ให้ดูหน้าใกล้ๆนะครับ มาถึงส่วนของลำตัว โดยเสื้อจะเป็นเสื้อยืดสีดำแขนยาวนะครับ โดยถ้าเกิดให้เทียบแล้วก็ต้องเทียบกับรุ่น Ultimate นะครับ ที่เป็นการขยับแบบหมุนได้โดยรอบ ไม่ใช่พับท้องอย่างเดียวเหมือนตัว Elite นะครับ เอวก็สามารถหมุนได้ปกตินะครับ ข้างหน้าก็เป็นโลโก้ Sting ส่วนบนเป็นโลโก้ AEW ด้านหลังก็ไม่มีลายเป็นเรียบๆนะครับ และมาถึงส่วนของแขนนะครับ การขยับก็จะคล้ายๆกับของ WWE ที่เป็น Butterfly Joint นะครับ Double Joint มือก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ครับ แต่ผมเปลี่ยนกับมือกำหมัดนะครับ โดยสิ่งที่ต่างกันของแขนนะครับ จะเห็นได้ว่าของ WWE เนี่ยจะดูดีกว่าตรงที่จะไม่เห็นข้อต่อหรือหมุดโผล่ออกมานะครับ ซึ่ง AEW เนี่ยจะยังมีอยู่นะครับ ส่วน WWE เนี่ยจะไม่มีแล้ว ตรงนี้ยกให้ WWE ทำออกมาได้ดีกว่า มาถึงในส่วนของช่วงล่างนะครับ เป็นกางเกงขายาวสีดำ แล้วก็มีลายหางแมงป่อง กางเกงนี้คล้ายๆกับกางเกง biker นะครับ และรองเท้าก็จะมีลายแมงป่องสีเงิน จุดขยับจะคล้ายๆกับของ WWE นะครับ สามารถขยับได้หมุนได้ ปลายเท้าจะไม่สามารถหักได้เหมือนกับตัว Ultimate นะครับ นี่ก็พับขึ้นพับลงได้ โดยส่วนตัวแล้วผมจะไม่ค่อยขยับฟิกเกอร์มากเท่าไหร่นะครับ เพราะไม่อยากให้ฟิกเกอร์มันหลวม แต่ผมจะเน้นยืนจัดท่าหนึ่งไว้นานๆเลยครับ บางตัวก็ยืนนิ่งๆนะครับ โดยชุดนี้นะครับที่ผมบอกไปว่าเป็นสติงที่ใส่เสื้อแขนยาว ซึ่งข้างในก็เป็นทับเสื้อนักมวยปล้ำของสติงแบบเก่าอยู่นะครับ โดยจะเห็นว่าตรงนี้เป็นลายหางแมงป่องนะครับ ถ้าเกิดสติงถอดเสื้อมาเนี่ยก็จะเป็นลายแมงป่องตรงนี้ แล้วก็ชุดนักมวยปล้ำแบบเก่าของสติงนะครับ โดยผมหวังว่า AEW เนี่ยจะทำสติงเวอร์ชั่นแบบถอดเสื้อยืดที่เป็นเสื้อนักมวยปล้ำออกมาขายอีกสักชุดนึงนะครับ ผมอยากได้เวอร์ชั่นนั้นมากกว่า โดยผมจะใส่เสื้อคลุมกลับไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเอาแขนมาไว้ที่ด้านหลัง แล้วก็ ยัดลงไปนะครับ เรียบร้อยครับ ผมก็จะมาเปรียบเทียบกับตัวอื่นๆนะครับ เป็นดาร์บี้ อัลเลน ที่ตัวเล็กกว่า แล้วก็เอดครับ ที่ชุดจะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็อันเดอร์เทเกอร์ครับ โดยส่วนตัวผมไม่ใช่แฟนสติงนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยชอบตอนแก่สักเท่าไหร่ด้วย ผมแกก็เริ่มบางแล้วนะครับในตอนนี้ ชอบสมัยที่แกผมยาวๆมากกว่าสมัยที่ปล้ำกับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะครับ ที่เหมือนกับเดอะคาวในอีกาพญายม แต่ผมไม่มีทางเลือกนะครับ เลยต้องซื้อมาก่อนครับ เอามายืนคู่กับเดบี้ อัลเลน พอได้ของจริงมาคือมันสวยมากๆเลยนะครับ อารมณ์เหมือนกับเล่นฟิกเกอร์พวกดาร์คเวเดอร์ สวยงามทรงพลังและดุดันมากๆครับ ตัวนี้คือแนะนำนะครับ ทุกคนควรมีขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ติดตามเพจ Facebook รวมไปถึง ไอ จี กันด้วยนะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ส่วนใครที่อยากให้ผมทำคลิปหรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ